สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และขอต้อนรับเข้าสู่เกม Spooky Jump Scare Mansion มากับตอนที่ สอง แล้วล่ะครับ ซึ่งก็ต้องบอกไว้ก่อนว่า part แรกเนี่ย ผลตอบรับค่อนข้างดีเลยครับ ถ้าเปรียบเทียบกับครั้งแรกที่ผมได้ทำไปเนี่ย ก็เรียกได้ว่ามีความแตกต่างมากเลย ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนด้วยแล้วกันนะ แล้วก็หลายๆคนก็ได้บอกว่าอยากจะให้ผมเนี่ยเล่นทีละร้อยห้องน่าจะดีกว่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยครับ และ part นี้เดี๋ยวเราจะเริ่มตั้งแต่ห้องที่ ห้าสิบเอ็ด จนไปถึงห้องที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เลยแหละครับ เอาล่ะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ขอ save อีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจนะฮะ อาน่า ตรงนี้นะครับ จะเป็นลิฟต์เนาะ ที่เมื่อเรากดปุ๊บ มันก็จะลงไปด้านล่างนะครับ ไปแล้ว นี่บ้านหรือว่าอะไรกันเนี่ย จี แอล Lab นะครับ อ่า แสดงว่ามัน มันน่าจะเป็น lab หรือเปล่า อันนี้เราก็ยังไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเราต้องไปต่อละนะ Let's go เฮ้ย มีความเป็น Resident Evil นะฮะ โอเค ผมจะพยายามเข้าห้องที่มันใกล้ที่สุดแล้วกันนะ เพื่อที่จะ เอ่อ จะได้แบบว่าผ่านแต่ละห้องไปไวๆนะครับ แล้วก็ผมจะพยายามไม่วิ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าวิ่งเนี่ย มันจะทำให้เรายิ่งตกใจไปกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะมันอยู่ใกล้เรามากๆนั่นเอง น-นั่นเองคืออะไร นั่น นั่นเองนะครับ อันนี้อะไรเนี่ย ไททันเหรอ โอ้ น่ากลัวเหลือเกิน ไปแล้วครับ ทำไมผมได้ยินเสียง วึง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 แปลกๆนะฮะ แต่ว่านั่นไม่สำคัญอีกต่อไปแล้ว มีแบบว่ามีคุกแล้วก็มี แล้วก็มีโครงกระดูกเต็มไปหมดเลยครับ สวัสดี โอเค เรายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้นะครับ อุ๊ย ห้องซ้ำ โอเค ไม่เป็นไร ได้ยินเสียงแห่เล็กๆนะฮะ เอ้ย อะไรอ่ะ จดหมายอีกแล้วครับ วันนี้ฉันไปเจออะไรที่มันทำให้การกระหายน้ำที่ไม่เพลิงพิรมเนี่ย รู้สึกดีขึ้นมาได้ คือในตอน part แรกเนี่ย ได้มีคนคอมเมนต์มาคอมเมนต์หนึ่งนะครับว่าคำว่าโรแมนติกอาจจะไม่ได้พูดถึงความรักก็ได้ ความ พึงพอใจหรือว่าความผจญภัยอะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งผมก็คิดว่าคำว่าโรแมนติกเนี่ย น่าจะแปลว่าคำว่าเพลิงพิรมหรือว่าพอใจอะไรอย่างเงี้ยได้อีกความหมายหนึ่งนะครับ ฉะนั้นผมจะใช้คำว่าเพลิงพิรมหรือว่าบันเทิงใจอะไรอย่างนี้ในการพูดถึงคำว่าโรแมนติกละกันเนาะ วันนี้ฉันตื่นขึ้นมาด้วยความเจ็บที่มันเหมือนแป๊บๆขึ้นมานะครับ และฉันก็เจอขวดไวน์วางอยู่ด้านหน้าของฉัน ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าไวน์ขวดนี้ยี่ห้ออะไร และมันผลิตในปีไหน เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรเขียนไว้เลย แต่สิ่งเดียวที่ฉันสัมผัสได้ นั่นคือรสชาติของมันมันค่อนข้างจะมีความเป็นเหล็กมากๆเลย โอ้ แปลกๆแล้วฮะ มีความเป็นเหล็กอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรไม่รู้เขียวๆด้วยครับ แล้วก็ ตรงนี้ มีกระดาษเขียนว่า พ่นออกมากระเซ็นออกมาแช่อยู่ตรงนั้นเครื่องในกลืนกินเข้าไปอัญเชิญมันขึ้นมาเค้นมันขึ้นมาไม่มีวันหยุดการสำลักนี้ได้ เอ่ออะไรเนี่ยพอดแป๊บ โอ้ชิบหายแล้วมันเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย what เย้ยโอ้โหผมต้องวิ่งแล้วอย่างนี้ โอ้โห วิ่งเฮ้ยตามมาแล้ว เร็ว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 วิ่ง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  จืด หืม ไปแล้วครับ What วิ่งไป โอเค มันมีทางขึ้นทางลง ขึ้นสุดลงสุดละกันไป โอเคสวัสดีครับพี่ โอ้โห ไปแล้ว โอ้แล้วทางนี้ มันเป็นทางที่เออ ต้องวิ่งต่อมันมาไหมมามา มันจะไม่มาได้ยังไง อือหืออุ้ยอุ้ยโอ้โห มาอีกนี้อีกแล้ว jump scare แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรวิ่งต่อไป วิ่งต่อไป วิ่งต่อไปเออ โอเคมีกระดาษไม่มีไม่มีไปต่อครับไปต่อไปต่อ ชั้นเจ็ดสิบอือหือ ไม่หยุดเลยฮะ ไม่หยุดเลยฮะ โอ้โห ยาวสุด มันจะมาไหมวะ ไม่รู้แล้วครับ แต่ผมไปละ ผมต้องรีบไป อันนี้ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องโถง แต่ว่ามันยังไม่มีจุดเซฟฉะนั้นผมต้องเล่นให้มัน ระมัดระวังนะครับ เออใช่ในในภาคก่อนๆเนี่ยคือมันจะสามารถ skip ชั้นได้นะฉะนั้นน่ะ ผมไม่รู้ว่าภาคนี้ที่เป็นอ่ารีเมคหรือว่า renovate เนี่ย เขาจะ ทำระบบนั้นกลับมาหรือ หรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้ามันไม่ทำให้มันกลับมาเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะต้องหา footage ปีศาจที่แบบเคยเจอมาแล้วเนี่ย เอ่อยังไงนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อันนั้นคืออะไรก็ไม่รู้ Another รูปภาพครับ ไปต่อ โอเคห้องนี้คุ้นๆปีศาจไม่ตามมาแล้วนะครับก็ถือว่าดีไป ใช่ไหมวะ โอเค เสียงเพลงมันหายแล้วแหละครับฉะนั้นก็ ไม่น่าจะ What อะไรวะเนี่ย อันนี้ผมไม่เคยเห็นมาก่อน เลยนะครับ มันคืออะไรอ่ะ กดได้ครับ Enter อ๋อย Access Specimen Database หรือว่าเข้าสู่ข้อมูลฐานข้อมูลนะครับของสัตว์ประหลาดนั่นเอง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เราลองดูหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัวที่เราเจอครับ เป็นเหมือนแผ่นป้ายเนาะ รูปแบบว่านอนสอนง่าย จำนวนผู้เสียชีวิต สี่ สาเหตุของการเสียชีวิต เสียชีวิตจากการหัวใจวายนะครับ เป็นป้ายกระดาษที่ทำเป็นรูปลักษณ์ของสัตว์ประหลาดนะครับ มันจะทำการพุ่งออกมาจากกำแพง ซึ่งมันเป็นการพิสูจน์ได้เลยว่ามันไม่ค่อยจะเกิดผลต่อตัวทดลองที่มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับ ก็คือพวกเราหรือเปล่า โอเค มาลองดูตัวที่สองกันครับ ตัวที่สองนี่เคยเจอแล้ว ก็คือเมื่อกี้เลยนะครับ ไม่รู้ชื่อด้วย แต่ว่าสถานะเนี่ยมัน active หรือว่าทำงานแล้วนะครับ มีคนตายไป หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คนนะครับ สาเหตุที่ตายก็คือการถูกดึงทางกายภาพก็คือโดนทึงร่างนะครับ ประมาณนั้น สัตว์ประหลาดที่มีร่างกายกึ่งของแข็ง ก็คือมันมีความเป็นของเหลวด้วย เป็นของแข็งด้วยนะครับ มันบอกว่ามันสามารถเปลี่ยนสถานะร่างกายตัวเองได้ตลอดเวลา และสามารถเปลี่ยนได้บ่อยด้วยนะครับ พิสูจน์แล้วว่าสัตว์ประหลาดตัวนี้จะมีประสิทธิภาพที่ดีกับตัวทดลองที่อ่อนแอและก็ช้านะครับ โอเค นั่นคือเราวิ่งไวนั่นเอง และตัวที่สามกับตัวที่สี่ล่ะ เราจะได้รู้ก่อนนะครับ อันนี้ ลักษณะคล้ายๆกับอะไรบางอย่าง รูปแบบทำงานแล้วอยู่ในระหว่างการทดสอบ มีผู้เสียชีวิตไปแล้ว สี่สิบสาม คน ส่วนสาเหตุของการเสียชีวิตคือการติดเชื้อจากการกัดนั่นเอง สัตว์ประหลาดตัวนี้ถูกสร้างมาใน จี แอล Lab มันน่าจะทำการพิสูจน์ได้ว่ามันสามารถใช้งานได้ดีไหม ตอนที่เราทำการปล่อยไปแล้วนะครับ ผลการพิสูจน์เนี่ยก็ได้ ทำการเปิดเผยให้เราได้เห็นแล้วว่ามันค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพได้ดีเลย กับตัวทดลองที่ธรรมดาทั่วไปนะครับ ไม่ได้แข็งแกร่งไม่ได้อะไร อ่า โอเค ต่อครับ specimen ที่สี่ฮะ โอ้โห รอบนี้เป็นผีเลยเว้ย รูปแบบทำงานแล้วมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด แปดสิบห้า ราย ก็เยอะเหมือนกันนะครับ สาเหตุของการถูกเสียชีวิตก็คือการ consumption หรือว่าการดูดกลืนนะครับ วิญญาณในยุคศตวรรษที่ สิบสี่ ได้ทำการกักเก็บและถูกย้ายมาไว้ที่นี่นะครับ การทดสอบเนี่ยก็ยังไม่ได้ทำให้เราได้รู้ถึงต้นกำเนิดของมันได้มากนัก แต่ว่าข้อมูลที่เราพอจะเห็นได้เนี่ยถูกทิ้งไว้ที่ testing chamber หรือว่า พื้นที่ทดสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำการทดสอบประสิทธิภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่มันก็ไม่ได้ดีเท่าสัตว์ประหลาดตัวก่อนหน้านะครับ แสดงว่าไอ้ไอ้เจ้าตัวเนี้ยดีกว่านะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันดียังไง แต่ว่ามันสามารถทำอะไรได้มากกว่านี้ครับ ก็คือ modify house layout นะครับ หรือว่าทำการเปลี่ยนบ้านใหม่ แสดงว่าบ้านเนี่ย คือเข้ามาในบ้านแล้วมันแบบ มันเหมือนเป็น puzzle ที่ ที่มันสลับขึ้นบนไปมาอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าครับ อ่ะ ลองดูซิ error ว่ะ ทำไม่ได้ครับ ฉะนั้นก็ต้องออกจากโปรแกรมก่อน อืม อันนี้เหมือนเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์เลยครับ อะไรอย่างนั้นเลย ไปต่อดีกว่าครับ เราต้องหาจุด save แล้วตอนนี้ อืม ไกลอีกแล้ว ไกลแบบนี้อีกแล้วครับ แต่ว่าถ้าไกลแบบนี้ก็เป็นการยืนยันว่าเราไม่น่าจะเจอพวก อ่า specimen ที่หนึ่งนะครับ หรือว่าสัตว์ประหลาดจำพวกที่หนึ่งเหรอ เออ สัตว์ประหลาดหมายเลขหนึ่ง เออ ประมาณนั้นนะครับ เรียกจะเป็นพวกกิกี้เลยนะฮะ ไป ไปต่อครับ แวบ เอาละ มุ่งหน้าไป เริ่มรู้เรื่องราวของ คือเกมนี้เขาก็เปิดเผยได้ไวเหมือนกันนะครับ ตอนแรกผมคิดว่ามัน มันคงจะไม่เปิดเผยเร็วๆนี้ แต่ว่าเปิดเผยเร็วกว่าที่คิดนะครับ อุ้ย โอ้โห หวัดดีน้องขนมปัง เฮ้ย ขนมปังแถว ไปดีกว่า ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษครับห้องนี้ โอเค ไปต่อครับ อุ้ย ห้องนี้ไว โอ้โห ห้องนี้ไปทางนี้ละกัน นี่ไง อย่างที่ผมบอกเลยครับ ก็คือ เนี่ย มันบอกว่าคุณอยู่ที่นี่ แล้วสังเกตว่าห้องมันสลับตลอดเวลานะครับ ฉะนั้นบ้านนี้มันเป็นเหมือนแบบเขาวงกตอ่ะ เออ เขาวงกตดีๆเลย ซึ่งหนีไม่ได้ กลับก็ไม่ได้นะครับ นี่มันอะไรกันวะเนี่ย นี่มันไม่ใช่ที่ธรรมดาซะแล้ว นี่มัน โอ้ อะไรวะเนี่ย นี่มันแบบว่า เป็นคฤหาสน์เลยนะครับ มี chandelier ด้วย ว้าว what the hell โอ้ย ทางตัน โอ้ย ทางตัน ยังไงต่อ ดิง ดิงคืออะไร ดอง โอเค ผม อันนี้ผมพอจำได้ครับ คือ ดิ้งเนี่ย คือถูกนะครับ ดองคือผิด อ่า แสดงว่าเราต้องไปทางขวา แล้วก็ตรง แล้วก็รอบนี้เราก็ต้องสุ่มซ้าย อ่า ไม่ใช่ก็ต้องขวาก่อนครับ ขวา ตรง อ่า ขวาอีกรอบสิ อ่า ขวาตรงขวา ขวาตรงขวาซ้าย อ่ะ ไม่ได้ ขวา ตรง ขวา ตรง ไม่ใช่ว่ะ ขวาตรงขวาขวาแน่เลย ขวา ตรง ขวา ขวา อ่า เจอทางออกแล้วครับ เยี่ยม nice คือบาง puzzle อะไรอย่างเงี้ย ผมก็จะพอรู้อยู่บ้างแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นไปเมื่อไม่นานมาเนี้ย ประมาณ สามสี่ ปีก่อนนะครับ เออ น่าจะ สามสี่ห้า ปีก่อน ฉะนั้นผมก็ยังจะพอจำอะไรได้อยู่บ้าง เล็กน้อยนะครับ เล็กน้อย สำหรับใครที่อาจจะถามนะครับว่า เอ้ย พี่คลิปเก่า มันคือคลิปอะไรเหรอ อะไรเงี้ยนะครับ อ่า ผมก็ ผมก็อาจจะโชว์รูปภาพของคลิปเก่าไปแล้วนะครับ แต่ว่าผมคงจะ อ่า ไม่โพสต์ลิงก์ให้ทุกคนได้ดูหรอกมั้งนะครับ <laughs> น่ากลัวนะ การค้นอดีตเป็นอะไรที่น่ากลัวที่สุด ไปต่อครับ อีกแค่ไม่กี่ห้องก็จะร้อยชั้นแล้วนะครับ ร้อยห้องสิ ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสิบนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ดิ เออ ต้องเรียกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเกมนี้ละ แต่ว่ายังมี ดี แอล ซี อีก สอง ดี แอล ซี ให้เราได้เล่นนะ ฉะนั้นก็อาจจะนานหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะ แบบเขาก็เข้าใจคิดนะครับ ผมเจอแบบนี้อีกแล้วอ่ะ ผมวิ่งเลยแล้วกันนะครับ ขี้เกียจเดินละ มันไกลอ่ะ ดูดิ นู่นเลย ผมเห็นประตูแล้วอ่ะ มันอยู่นู่นเลยนะครับ ไป เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุด ไป ผมกลัวตกเหมือนกันนะ ผมไม่รู้ว่ามันจะตกได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าทางที่ดีก็คือ ไม่ให้ตกดีกว่า ไม่งั้นนู่นน่ะ ไปเกิดนู่นน่ะ ว้าด อันนี้ห้องใหม่ครับ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นห้องของ creator ปะ แบบพวกยูทูบเบอร์ที่เคยเล่นเกมนี้แล้วตกใจอะไรอย่างงี้ปะ หรือเปล่าฮะ ไม่รู้เหมือนกัน มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้วใช่ไหม Oh my god Oh my god so scary โอ้ย ไปแล้ว อันนั้นแน่แน่ ผมขอลองโดน ไม่ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า ผมไม่อยากเจ็บตัว ผมไม่อยากเจ็บตัว มาสิ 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 อุ้ย น่ากลัวจัง ไปแล้ว โอเค ห้องสุดท้าย ด้านซ้าย ไป โอ้ โอเค save ครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะอีก ห้าสิบ ชั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขอลองออกเกมแป๊บหนึ่ง อยากรู้ว่ามันสามารถไป ห้าสิบ ชั้นได้ไหม เพราะว่าผมก็อยากจะ คือต้องเข้าใจว่าเกมนี้จะมีฉากตายที่แตกต่างกันในแต่ละตัวนะครับ ก็คือสมมุติถ้าเราโดนไอ้เจ้าตัวเขียวนั้นฆ่าเนี่ย ก็จะเป็นฉากจบอีกแบบนึง มันก็จะแบบแตกต่างกันไปเลยอะไรเงี้ย ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะ ลอง exit to menu ครับ continue ไม่ได้แฮะ ฉะนั้นก็คือ เอ่อ ฉะนั้นก็คือเราต้องแบบว่าไล่ ไล่แบบว่าเก็บตั้งแต่ต้นใหม่อยู่ดีนะครับ โอเค งั้นก็เศร้าไปนะ ผมอาจจะต้องรันใหม่นะครับ ถ้าแบบอยากจะทำ Spooky Diary เนาะ ผมก็ต้องเริ่มเล่นใหม่ โห แค่คิดก็เหนื่อยแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่รู้ว่าจะเจอฉากตกใจอะไรแบบมากน้อยแค่ไหนด้วยนะครับ โอเค แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น ประเด็นคือเราต้องไปต่อแล้วครับ โอ้โห อะไรกันเนี่ย รอบนี้เป็น background ใหม่เลยนะครับ ผมคิดว่า jump scare น่าจะมาบ่อยขึ้น แล้วก็ ความน่ากลัวน่าจะเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะครับตอนนี้ ฉันไม่คิดว่านั่นน่าจะเป็น Y นะ เอาแล้วไง แสดงว่าเขารู้แล้วครับว่านั่นไม่ใช่ Y นั่นอาจจะเป็น Z ก็ได้ เล่นมุกอะไรของแกวะเนี่ย ไปไปต่อดีกว่าครับ เสียงมันเริ่มน่ากลัวขึ้นเรื่อยๆฮะ มันแบบไม่ไม่ไม่เพิงพิรมอีกต่อไปแล้ว ดีเนี่ยเราไม่ได้มีฉากโดนไล่ในพื้นที่แถวนี้นะครับ ไม่งั้นมันมันยากนะ เออ เพราะมันเลี้ยวรถคดเคี้ยวเนี่ยแหละนะครับ อ่า ผมว่าน่าจะเป็นทาง ทางซ้ายหรือทางขวาเอ่ย อ่า ทางซ้ายครับ ตอนแรกผมเลือกถูกแล้ว แต่ว่าพลาดซะงั้น ความจริงหลายๆคนอาจจะคิดว่าเกมนี้ดูไม่มีอะไรนะ ก็คือแค่วิ่งผ่านไปในแต่ละห้องนะครับ แต่ว่าในสมัยนั้นนี่เกิดอะไรขึ้นวะ What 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 ผมไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้น แต่อุ๊ย ล็อก ชิบหายแล้ว มันเกิดอะไรขึ้นไม่รู้ครับ ผมไม่เคยเจอมาก่อนแบบนี้ อ่านข้อมูล นี่มันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากๆฉันหมายถึง มันมีทางเข้าอีกทางหนึ่ง ทางเข้าอีกทางหนึ่งจริงๆเมื่อนั้นฉันจะสามารถชื่นชมได้แต่หลังจากนั้นมันมาไวเท่าไหร่มันก็จากไปตอนนั้นเลยและหลังจากนั้นนายจะถูกละทิ้ง อะไรวะเนี่ย What ผมคิดว่าตอนอ่านนี่มันน่าจะพอนะครับ อำนาจและแรงบันดาลใจของแกจะไม่ละทิ้งฉันไป โอเคไปละโอ้ยล็อก ล็อกทุกที่เลย ผมขอวิ่งนะเฮ้ย นั่นไงล่ะ ชิปหายแล้ว ห้องลูปครับ งั้นย้อนกลับ เอาสิ เอาสิ อ่ะชิบหายแล้วไง ห้องลูปแล้วครับอันนี้ห้องลูป ผมว่ามันต้องมีทางดิถ้างั้นน่ะ เฮ้ย โคตรแปลก แย่แล้ว ผมพยายามแบบลูบนะครับ ว้าว เออ อะไรวะน่า พอแล้ว มาอีกไหมเนี่ย พอแล้ว โอเคไปต่อได้แล้วครับ อะไรวะเนี่ย ผมโอ้ my god มันคือตัวอะไรอ่ะ ทำไมผมไม่เคยเห็นมาก่อน อือหือ ไอ้ชา โอเคไปต่อครับไปต่อ เหงื่อไหลเลยนะครับ ไม่ใช่อะไรร้อนนะฮะคืออ่าถ้าใครได้ยินเสียงพัดลมดังนะครับผมขอโทษด้วยนะคือ เอ่อ มัน ช่วงนี้มันร้อนนะครับใช่ <laughs> มันไม่ได้มีเหตุผลอะไรมาก ร้อน ไปต่อดีกว่า ขออย่าให้เจอห้องลูปอีกเลยอะตอนนี้ขอเลย ผมไม่รู้ว่ามันจะโผล่มาแบบนั้นอีกไหมอะโอ้โหห้อง เล็กเกิน โอเค ถ้ามีเสียงเพลงแบบนี้ผมคิดว่ามันน่าจะแบบ เข้าสู่ช่วงปลอดภัยหรือเปล่า คือมันอาจจะมี jump scare แหละนะครับแบบจากตัวพวก cardboard อะไรเงี้ย แต่ว่า ว้าว อะไรกันวะเนี่ย แต่ผมว่ามันไม่น่าจะมีอะไรที่มันแบบว่า เลวร้ายไปกว่านี้แล้วมั้ง ไอ้ยา ห้องอะไรวะเนี่ย What ทางซ้ายดิ ล็อก ทางขวา เข้าได้ครับ โอ้โห โอ้โห การทดลอง หืม หืม มันไม่น่าจะมีอะไรที่มัน ผิดพลาดหรือเปล่านะ โอเค อ่านข้อมูลครับ Subject ห้า ตอนนี้มันเติบโตมากๆ แล้วก็ มันแทบจะเติบโตไม่หยุดเลย ฉันบอกสปูกไปแล้วว่าเราเนี่ยต้องใช้เงินมากขึ้นในการซื้อยากล่อมประสาท แต่ว่าเธอกลับหัวเราะ แล้วก็บินขึ้นไปบนเพดานซะอย่างนั้น ถ้าเราไม่มีสารเคมีที่ทำให้มันเชื่องได้เพียงพอแล้วก็ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะมีเวลานานเท่าไหร่ที่จะทำให้มันปลอดภัย อ่า Generic Lab Assistant หรือว่าผู้ช่วย Generic Lab หรือว่า จี แอล Lab นั่นเอง อย่าบอกนะว่า ได้คีย์การ์ดมาแล้วครับ เพลงดับไปแล้วด้วย อย่าบอกนะว่า ตัวนั้น ตัวนั้นใช่ไหม โอ้โห ผมเห็นรูด้วยอ่ะ มันคือรูอะไร ฉันคิดว่า subject ห้า ตอนนี้ได้หายไปแล้ว มันมีกระจกแตกอยู่ที่ตู้ ตู้เมื่อกี้นะครับ น่าจะเป็นตู้เมื่อกี้เนาะ และฉันก็ได้ยินเสียงกริกกริกนะครับ หรือว่าเสียงเคาะอะไรบางอย่าง จากบนเพดานนั่น ฉันไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะตอนนี้ แต่ว่าถ้ามันอยู่ด้านนอก แล้วมันรอดไปได้ นี่น่าจะเป็นการรายงานครั้งสุดท้ายของฉันแล้วล่ะ ตอนนี้เสียง กระทบนั้นมันเริ่มจะดังขึ้นมากแล้ว ผู้ช่วยคนเดิมซะด้วย หยุด Holy Holy hell อ้าโอ้ย อ้า เออ เออ โอ้ my god โอ้ย โอ้ย ไม่มี หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้ หยุดไม่ได้แล้ว อืมซ้ายรัวๆซ้ายขวาหน้าหลังเย้ย มันเร็วมากเลยครับตัวเนี้ยมันมันเหมาะสมแล้วที่มันเป็นสัตว์ประหลาดที่สุดยอดไม่มีใครเทียบเทียน โอ้โหโอ้โห ผมเกลียดผมเกลียดแบบนี้ พูดปุ๊บ พี เจ พักอภิล่าชัดๆใช่ไหม พี เจ พักอภิล่าซ้ายซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาบอกหน่อยบอกหน่อยถ้าผิดถ้าผิดคือจบถ้าผิดคือโอเคถูกถูกแล้วล่ะไปต่อโอเค ไปต่อวิ่ง โอเค มันน่าจะหายไปแล้วครับ ทุกคน ทุกคนอยู่กับผมก่อน อะไรผมไม่ได้ตกใจอะไรเลย เออทุกคนอะมั่ว เอ๊ะ โอเคมันมันไม่ใช่เสียงกิ๊กๆใช่ไหม ไปดีกว่าครับ เฮ้ยชิบหายโอ้โห ตามไม่หยุดเลยเว้ยคนนี้ เอ้ย ไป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  ไป เจอไปห้องแบบนี้ผมช็อกโอ้โห โอ้โหมันบินได้ไหมอะมันบินได้นะน่ะ มันบินได้นะน่ะถามจริง ถามจริงๆเถอะ ผมว่าเราต้องล่ออันนี้อันนี้เป็นอันนี้มันเป็นห้องซ้ายสุดขวาสุดครับ เราต้องล่อมันแล้วแล้วโยกอืมโยก โยกโยกว้ายใกล้กว่าที่คิดนะแกโอ้โห อะไรกันเนี่ย อะไรกันเนี่ยไปแล้ว หุ้ย โอเคเก้าห้องสุดท้าย อือหือ มันมาจากด้านบนไหมไม่ใช่ไหมไปแล้วครับ ไปแล้วครับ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  โอเคโอเคห้องเล็กๆแบบนี้ บังคับเราสินะ ไม่รู้แหละไปแล้ว ผมผมไม่อยากจะมองมันแม้แต่วินาทีเดียวโอเคไปแล้ว บางทีมันชอบเกิดหน้าเรานะน่ะ ตึงตึงตึงดึงดึงรันกองลบลั่นกองลบโอ้ยมันใช่เวลาไหมเนี่ย เฮ้ย มือผมสั่นนะครับผมไม่อยากจะพูดอะไรมาก แต่ จิตใจของผมนั้น โอเคปลอดภัยแล้วครับ ทุกคนปลอดภัยแล้ว โอ้ยอย่างน้อยอีกสองห้องยังเป็นห้องที่ปลอดภัยสำหรับเรา โอ้ my god เย้ มันบอกว่าอันนี้เขียนว่าให้หัวใจมันได้เต้นให้เลือดมันไหลเวียนตลอดเวลานะ ตอนนี้ไหลเวียนเต็มเต็มตัวหมดแล้วครับมือนี่คือสั่นหมดละ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันจะสามารถไปต่อได้อีกไกลแค่ไหนฉันยังไม่ได้เห็นโน้ตเก่าๆของฉันเลยนั่นหมายถึงฉัน ได้ไปต่อสักที่หนึ่งหรือไม่ก็มีใคร เอาโน้ตนั้นไป ไม่หรอกครับผมก็ยังอยู่เนี่ยแสดงว่าเขาเขาไปไกลนู่นแล้วนะครับเราไม่รู้นะว่าใครเป็นคนเขียนนี้นะครับแต่ว่า เดี๋ยวอาจจะต้องเราอาจจะเจอในอนาคตแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าวันนี้เป็นยังไงครับหนึ่งร้อยชั้น แม่ผมอยากยกนิ้วโป้งเหลือเกิน <laughs> โอเคไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับเดี๋ยวครั้งต่อไปเราจะลุยกันต่อตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบจนถึงสองร้อยห้าสิบกันไปเลยละกันนะครับแต่ว่าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ